ตะมุตะมิใช่ตะมุตะมิเดี๋ยวรอคืนนี้หล่อแน่นอนขึ้นเวที สามทุ่มถึงตีสองนะครับคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับทุกคนมารอดูด้วยนะ บอกกองว่าอยู่โทรมาอย่าง กองว่าอยู่โทรมาหาบอสบิ๊กทำไมจะนะ ทิ้งทรงเก่าไปเลยค่ะเขาบอก เมื่อก่อนเหมือนไปรุ่นเขมรพะนะ เบาบาปลูกซ่าขลายพี่น้องก็คืออีเดียล่ะ วันนี้เล่นที่ปักธงชัยครับ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่เลยยังอยู่รังสิตอยู่เลย <laughs> จะไปฮอดงานกี่โมง จะไปฮอดงานกี่โมง
ต่อให้อายเป็นเทวดา กาสิหักผัวน้องคนเดียว งอป่าบ้าใบยังไง
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับคืนนี้ บอสบิ๊กมีชุดใหม่ ใส่วันตรุษจีน คีโมแล้วครับพร้อมจะคีโมแล้วลูกค้า วันนี้ผู้ คนไข้กำลังจะคีโม ซื้อบัตรหน่อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมทักไปที่บ้านฟ้าค่ายโตเกียวมิวสิกเลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทซื้อบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงสนับสนุนให้หน่อยนะครับ เย็นนี้จะกินกาแฟรอชมบอสบิ๊กบอสบิ๊กจะมีชุดตรุษจีนคืนนี้บนเวที วัดบางวาลินมันบอวัดบางวาลินอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาคืนนี้มีชุดใหม่ตรุษจีนยูริมีไหมลูกหนูมีไหม หนูมีชุดใหม่วันนี้ยูริก็มีชุดใหม่นะวันนี้ ยูริก็มีชุดใหม่นะวันนี้บอกไว้ก่อนอืม เซ็ตไปก็ดีไปห้องงานไม่ต้องเซ็ตอีกคนไปแค่ไปฉีดฉีดเพิ่นเสร็จนะครับ ให้ร้านเสร็จใช่ครับขอเสร็จเสร็จผมไปเลย ใครมาไม่ทันยาดมบ้างเมื่อกี้นี้ใครมาไม่ทันยาดมบ้าง มาไม่ทันสาหร่าย สลายหมดแล้ว สลายหมดแล้วครับ สลายหมดแล้วจ้า ขออนุญาตปัก ยาดมนะครับผมวันนี้นะครับปกติกระปุกละเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้ให้ร้อยบ้านพอนะเมื่อกี้เช็คสต็อกแล้วสินค้าไม่พอส่งเลย สินค้าไม่พอส่งเลยเพราะเมื่อกี้ขายไปหมื่นกว่ากระปุกตอนที่ไลฟ์อยู่บ้าน มาสองกระปุก สองกระปุก จากหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเหลือหนึ่งร้อยบาทครับ สองกระปุกหนึ่งร้อยบาทพี่สามสองหนึ่งไป สองกระปุก หนึ่งร้อยบาท มาตะกร้ามาเลย ตะกร้ามาเลยสองกระปุกหนึ่งร้อยบาท พร้อมแล้วกด ปกติขายเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้สองกระปุกหนึ่งร้อยบาทครับ สองกระปุกหนึ่งร้อยบาท สองกระปุกหนึ่งร้อยบาทพี่เอ๋ยกดเลยจ้า ดมดีมากและเป็นกระปุกรุ่นใหม่แพ็กเกจจิ้งแบบใหม่ดูฝา และ ดูว่าเนี่ยเห็นไหม ไม่มีทางฝาหายฝาไม่มีทางหายถ้าหายต้องหายทั้งกระปุกสองกระปุกปกติหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเพราะว่าผมขายอันเดียวเจ็ดสิบเก้าบาทขายดีมากแต่แบบมันตรุษจีนไงโปรตรุษจีนผมเลยว่าให้ เอฟ ซี ดีกว่าในราคา หนึ่งร้อยบาทได้สองกระปุกครับไปสาม สอง หนึ่งไป หนึ่งร้อยบาทได้สองกระปุกครับ ให้ร้อยบ้านนะครับผมให้หนึ่งร้อยบ้านเลยอ่าให้หนึ่งร้อยบ้าน พอเท่านั้นพอ หล่อแข่งผู้ยันฟิเลียนมาก ป๊าบ ยาดมกระเมิด ปลายทางด้วยจ้ากดสั่งซื้อได้เลยครับผมปลายทางปลายทางก็มีโอนก็มี ปลายทางก็มีโอนก็มีพี่น้อง รอเลยสองหนุ่มเดี๋ยวพาไปเต้น TikTok รอๆเดี๋ยวพาไปเต้น TikTok รอๆแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลงคลิปให้ เอฟ ซี ดู หมดพะนะ แอดมินเอ้ยเบอร์แอดมินเอ้ย เขาก็จมในห้องหมด เขาให้ไม่จมให้เราว่าหมดยาดมหมด ใครจะเอาเพิ่มพิมพ์มาเดี๋ยวให้อีกให้อีกเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวให้อีกมาสามสองหนึ่งนับห้าสี่สามสองหนึ่งสต็อกขึ้นยัง เดี๋ยวให้เพิ่มอีกร้อยบ้าน เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบ้านยาดมสมุนไพรตราผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หนึ่งกระปุก ปกติเงินร้อยเดียวซื้อได้หนึ่งกระปุกใช่ไหมวันนี้เอามาร้อยหนึ่งให้ไปเลยสองกระปุกเป็นฝารุ่นใหม่ ใหม่ล่าสุดจากทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ่า หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท อืม ไหนมาดูดูมายืนโชว์ เอฟ ซี ดิ โห เย็ดเค กูถ่ายลงกลุ่มก่อน ไปอ้างไปอ้าง ใส่ละ มาถ่ายลงกลุ่มเลยเฮา มา วิดีโอนะ ก็ช่วงนี้เขาเทรนผมสั้นนะครับ
ใช่ครับ
อืม <laughs> เห็นไหมพี่น้องผมบอกแล้วตัดทรงนี้มันจะ
ฮัลโหลจ้า
เห็นไหมหล่อไหมล่ะ
บอย มาเด็กประถมเลยอะ
ฉันบอกแล้ว จบ จบก็คือจบ หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับผมก่อนที่จะไปแล้วแต่แล้วดูผอมมากเออแต่แล้วดูแบบจ่อยมาก ไม่ต้องกินอาหารเสริมก็จ่อยแต่แค่ผมงงมาก ใครอยากมาตัดมาตัดได้เลยนะครับร้าน Barber and Co ปิดสปิดคิดว่าพี่ปิดสองทุ่มบอก ปิดสองทุ่มพี่น้องแล้วปิดสองทุ่ม เดี๋ยวคนต่อไปพาสกายไปตัดดีกว่าพรุ่งนี้เลิศๆ แก้มหายด้วยเลยเขาบอก <laughs> แก้มมันหายไปกับผม เอาอย่างนี้ถ้าใครชอบทรงผมทรงนี้กดตะกร้ามาหนึ่งร้อยบาทได้ยาดมสองกระปุก ปะเฮาดูยัง หนึ่งร้อยบาทได้ยึดกระเป๋าด้วยกระเป๋าห้องบอเป๋าเพื่อน ขอบคุณนะครับ สร้างกับล้อพี่น้องสร้างแล้วกับล้อรอ แต่ละมาแต่ละมาคน คนมาตัดก็ได้รอเก่าๆ รีบกดเลยนะครับผมราคาดีนะครับเปลี่ยนต่างหูใช่ ผมสั้นละผมสั้นแล้วดูคอยาวเขาบอก ตะกี้เบิ่งข้อสั่นติพี่น้อง สวัสดีครับผม ไปใส่มา ยาเลย ไปยังล่ะ
เบยยูริหล่อจัง
หล่อขึ้นอยู่นะ
ใช่แล้ว อาร์ตบอกรายการมือไปแบบนั้นเลย
เลื่อนแล้วเนาะ หนึ่งแถมหนึ่งครับหนึ่งแถมหนึ่งร้อยบาทครับ โอเคทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปเต้น